สวัสดีค่ะหลายๆคนนะคะอยากทราบเกี่ยวกับเจ้านี่นะคะ Nude'Tude Palette ของ The Balm นะคะว่าอะไรยังไงพิมพ์มีความเห็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าอยากทราบติดตามวิดีโอนี้ได้เลยนี้นะคะ
Palette ค่ะ
มันมีขนาดบรรจุ 11 กรัมด้วยกันนะคะโดยที่มีทั้งหมด 12 สีแบบนี้เป็นจุดๆๆเล็กๆแบบนี้นะคะ palette อันนี้เนี่ยพิมชอบตรงที่ว่าเขาเป็น cardboard นะคะเป็นกระดาษแบบนี้มันทำให้น้ำหนักเบาและมันบางบางนะคะมันทำให้ 12 สีนี้สามารถพกไปไหนมาไหนตอนไหนได้ง่ายๆมากๆนะคะมีกระจกซึ่งเป็นกระจกคุณภาพดีคือ2คุณได้คุณนะคะไม่ใช่2คุณแล้วได้โดเรมี่มานะคะสำหรับแปรงที่ให้มาด้วยนี้พิมก็ต้องขอบอกว่าแปรงที่ได้มาพร้อมกับ palette ต่างๆไม่ว่าจะราคาแพงราคาถูกมากน้อยแค่ไหนนะคะมักจะเป็นแปรงที่ใช้ไม่ค่อยได้ นะคะใช้ไม่ค่อยได้คุณภาพยังไม่ค่อยถึงนะคะแต่พิมเข้าใจว่าเจ้าแปรงอันนี้ที่ให้มาเนี่ยนะคะเขาก็จะเขียนไว้บนนี้ด้วยนะว่า The Balm แบบนี้นะคะ แปรงนี้ที่ให้มาเนี่ยเหมาะที่จะใช้กับการเอาแบบว่าจุ่มสีเข้มแล้วแบบมาเขียนตามพวกขอบตาอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะเพราะว่าดูจากลักษณะหัวแปรงนะคุณดู เพราะว่ามันเป็นแปรง synthetic อะค่ะมันเป็นแปรงแบบขนพลาสติกอะค่ะ ไม่ใช่ขนแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน blend ไม่ได้ก็คือสามารถเอาไว้ใช้แบบว่าลงสีแล้วเอานิ้วเกลี่ยๆลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังจะพอได้บ้างนะคะสำหรับสี ตรงนี้พิมขอบอกว่าเป็นสีที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณภาพ ไม่ด้อยไปกว่าเจ้า Urban Decay อะไรทั้งหลายที่กำลังเห่อฮิตกันนะคะแล้วพิมเองก็ชอบ Urban Decay ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบเพียงแต่บอกว่าอันนี้ไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับ palette นี้เนี่ยจุดเด่นของเขาในสายตาพิมนะคะก็คือเขาว่าเขามีสีเข้มหลายสีนะคะทำให้เราสามารถที่จะเล่น smoky ได้หลายๆโทนไม่เหมือนกับของ Naked 1 และ 2 ค่ะ Naked 1 และ 2 เนี่ยก็จะสามารถเล่น smoky ได้แต่ว่าจะเล่น smoky ได้เฉพาะบางโทนเพราะอย่างนี้เนี่ยมีออกแบบแนวสีออกพลัมนะคะสีออกพลัมแต่ว่าอันนี้เป็นประกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมสีออกเทาสีออกน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบจริงๆสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบแต่งออกแนวสีประมาณนี้ก็อาจจะหันไปชอบ Naked มากกว่านะคะเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเขามีขนาดบรรจุน้อยกว่า Naked ราคาก็ถูกกว่าด้วยนะคะแต่เท่าที่ทราบมารู้สึกเหมือนว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นlimited นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหายากนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามคุณสามารถลองเดินไปหาตามพวกเคาน์เตอร์ของ The Balm ที่อยู่ในห้างได้นะคะเขาจะมีเซ็นทรัลมีเอ็มโพเรียมไม่แน่ใจมีพารากอนอะไรพวกนี้นะคะลองไปเดินดูได้ น้องๆในแฟนเพจบอกมาว่าราคาที่อยู่ในห้างเนี่ยที่เคาน์เตอร์ประมาณ 1,800 นะคะหาซื้อตามเว็บต่างๆเนี่ยน่าจะอยู่สัก 1,500 1,300 1,200 แล้วแต่นะคะว่า เขาได้ราคาที่เท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามซื้อของตามเว็บต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดไม่ใช่เว็บที่คุณเชื่อใจแล้วก็อาจจะโดนโกงได้นะคะสำหรับเนื้อสีค่ะเนื้อสีนี่ you see what you get เลย you get what you see เลยค่ะก็คือเรียกว่าจุ่มสีไหนลงไปก็คือได้สีตามที่เห็นอย่างนี้นะคะสีก็มีเนื้อสีที่ชัดมากนะคะ ชัดและสวยและติดแน่นทนนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมี primer แล้วลง primer ด้วยนะคะพิมพอบอกเลยว่า palette นี้ไม่น้อยหน้าค่ะอีกอย่างนึงที่พิมชอบเกี่ยวกับ palette นี้ก็คือว่ามันเป็น cardboard นี่ใช่ไหมคะมันสามารถจะพับอย่างนี้ได้เวลาแต่งหน้าเนี่ยค่ะใช้มือจับแบบนี้ ใช้มือจับแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่สามารถทำกับ Naked ที่มันเป็น palette Naked 2 ได้เพราะ Naked 2เนี่ยมันเป็นแบบออกแนว tin can นะคะมันจะพับอย่างนี้ไม่ได้อันนี้สะดวกมากเลยทำให้เวลาที่เราลงสีนะคะถามบอกว่าแล้วมันสะดวกยังไงข้อแย่อย่างนี้ก็คือว่าเขาวางสีในแนวนอนแบบนี้นะคะแต่ว่า ไอ้เจ้าแต่ละจุดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมันทำให้เวลาที่เราลงแปรงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดึงสีอย่างเงี้ยบางทีมันจะเลอะมาตามขอบนะคะพิมก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วควรจะต้องถือแนวนี้มากกว่าแล้ว ป้ายสี ตามนี้มันก็จะไม่ลงมาเลอะตามขอบนะคะเพราะว่ามันมีแนวให้เราดึงสีต่างกับเจ้า Naked เพราะว่า Naked เนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบให้เป็น เส้นยาวๆเพราะนั้นเวลาที่เราถูดึงสีนะคะมันจะไม่มาเลอะตามขอบอยู่แล้วนะคะคือทำให้ทำความสะอาดง่ายไอ้เจ้านี่อาจจะแบบออกแนวต้องมาตามเช็ดตามขอบนิดนึงนะคะเวลาที่เราแต่งหน้าแล้วมันเลอะนะคะ เอาละค่ะสำหรับ palette นี้นะคะใครที่ยังมองอยู่ว่าอยากจะซื้ออะไรแบบนี้นะพิมแนะนำว่ายังไงก็ตามนะคะไปลองสีที่ร้านก่อนนะคะว่าเราชอบหรือไม่ชอบอย่างไรยังไงนะคะราคาก็ถือว่า คุ้มกับคุณภาพที่ได้นะคะสำหรับตัวพิมรู้สึกว่าถ้าเกิดพิมจะต้องซื้ออันนี้เนี่ยก็คือคุ้มกับคุณภาพที่ได้อันนี้นี่พี่สาวพิมให้มานะคะไม่ได้ซื้อมาเองอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเก๋มากๆเกี่ยวกับ palette นี้คืออยากจะให้ดูชื่อของสีแต่ละชื่อนะคะ ทุกสีขึ้นต้นด้วยตัว S หมดเลยนะคะขึ้นต้นด้วยตัว S หมดเลยแบบมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็แบบไม่ได้ถึงกับสนใจอะไรขนาดนั้นแต่พอเห็นว่าเอ้ยมันตัว S หมดเลยคือเหมือนกับคนทำเขาใส่ใจนะคะที่แบบว่าตัว S หมดเลย <laughs> อะไรประมาณนี้
เอาละค่ะก่อนไปนะคะลืมบอกนิดนึงว่า palette นี้เนี่ยมีสีที่เป็นสีด้านทั้งหมด4สีนะคะคือสีออกน้ำตาลนี้ไว้ blend นะคะสีออกม่วงๆอันนี้สีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำเข้มอันนี้นะคะมีทั้งหมด4สีจาก12 สีก็คือเศษ1/3ของทั้ง palette นะคะเป็นสีด้านนอกนั้นจะเป็นสีออกประกาย shimmer วุบวิบวุบวิบเอาละค่ะวันนี้เราก็รีวิวกันประมาณนี้นะคะใครมีอะไรอยากจะถามเพิ่มที่แบบว่าพิมพ์ก็ลืมที่จะ
ทั้งหมดเลยนะคะ
cover ไปในวิดีโอนี้นะคะสามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าใครมีประสบการณ์กับเจ้า Nude'Tude อันนี้นะคะก็สามารถจะแชร์ประสบการณ์กับพิมพ์ได้นะคะจะทิ้งเป็นคอมเมนต์ข้างล่างจะ leave เป็น วิดีโอ response ก็ได้นะคะอยากดูวิดีโอของคุณมากค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ